นี่ยังมี ตามที่เลยนะ เนี่ยไม้ที่เอามาทำด้ามมีดฝักมีดนะฮะ ไม้เนื้อแข็งแข็งแกร่งนะครับนะไม้เนื้อแข็งแกร่ง แข็งด้วยเหนียวด้วย เป็นไม้เสาเรือนเก่าครับเนี่ยนะ ไม้เสาเรือนเก่า นี่มีดอิโต้ นี่แหนบรถไฟเปล่า
ครับ
ครับผมวันนี้ช่างแก่นะครับ ช่างแก่มาในแนวเกษตรกรนะครับนะครับ มีพี่ FC หลายท่านเลยครับ ก็ โทรศัพท์มาถาม <laughs> ว่าช่างแก มีมีดเกษตรไหม ราคา หลักร้อยอะนะมีดเกษตร มีแบบไหนบ้างนะมีกี่อย่างแบบไหนบ้าง อยากจะเห็นอยากจะซื้อนะครับ เห็นเพื่อนๆซื้อไปแล้วใช้งานดีมากนะครับ ก็อยากจะใช้งานเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ว่าช่างแกะเนี่ยทำมีดเกษตรมากี่แบบกี่อย่างครับวันนี้ก็เลยเอามาสาธยาย ให้ดูนะครับเท่าที่มีขายนะครับนะ เท่าที่มีขายครับมีหมดแล้วครับเสียมอะไรก็ยังมีเลยนะครับ เสียมเหล็กแหนบนะครับเสียมเหล็กแหนบอย่างดีนะครับอันนี้ ขุดลูกลังได้สบายเลยนะ มันก็มีมีดหลายอย่างนะครับนะ มีดหลายอย่างนะครับอันนี้จะเป็นมีดอีโต้นะครับ มีดอีโต้แหนบรถไฟนะ รางรถไฟก็เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แหนบรถไฟนี่ตอนนี้ไม่มีของ
อันนี้แหนบรางรถไฟครับ
นี่อีโต้รางรถไฟนะครับอันนี้ก็เคยเอามาขายทุกอย่างเคยเอามาขายนะครับวันนี้เอามาทบทวนนะครับอันนี้เป็นอีโต้นะครับอีโต้โบราณนะครับ อีโต้แก้วน้ำม้าโบราณด้ามไม้นะครับอันนี้เป็นมีด ที่ทำไว้นานแล้วครับเนี่ยหลายสิบปีแล้วครับเอามา รีโนเวทใหม่ <laughs> ครับผมเอามาขัดสีฉวีวรรณใหม่และอันนี้เอายังไม่มาเคยยังไม่เคยเอาออกมาขายนะครับ เป็น มีด ปลายไว้ครับมีดปลายไว้โบราณนะครับนะ มีดปลายไว้โบราณเนี่ยผมเอามา รีโนเวทใหม่นะครับนะมาปัดมาขัดมาอันนี้ใหม่ครับใส่ด้ามอะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็ ยังไม่เคยเอามาขายนะครับมีแต่ไอ้มีดชนเผ่าเนาะมีดชนเผ่าแต่ว่ารุ่นนี้นี่เพิ่งเจอนะครับเนี่ยเพิ่งใส่ด้ามมาเนี่ยครับมาจะเอามาขายนะครับนะ อันนี้เป็นไอ้มีดปลายว้ายใหญ่นะครับปลายว้ายใหญ่โบราณนะครับอันนี้จะเป็น ประเภทแหนบเนี่ยครับแหนบรถเบนซ์อะไรพวกนี้นะแหนบรถเบนซ์รถบรรทุก ลากซุงออกจากป่าสมัยเก่านะครับ อันนี้มีดปลายบัวนะครับมีดปลายบัว4นิ้วนะ13 14นิ้วนะครับอันนี้นะ มีดปลายบัวนะครับ มีดปลายบัวอันนี้ก็เป็นไอ้มีดหัวหลิมนะครับนะมีดหัวหลิมขายดีมากนะครับ ปลายบัวนี่ก็ขายมานานละหลายหลายปีแล้วนะครับทำออกมาเรื่อยๆนะครับมันเป็นมีดที่ใช้งานดีแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวปลาหลิมนะครับ นี่ขายไปเป็นพันเล่มแล้วนะครับอันนี้นะ เป็นพันเล่มแล้วครับขายดีมากครับอันนี้นะใส่ด้ามแทบจะไม่ทันนะครับนะ อันนี้ก็เป็น อีโต้สายโหดนะครับนะอีโต้สายโหดนะครับอันนี้นะ ยาว16นิ้วนะครับอันนี้นะเป็นรุ่นพิเศษนะครับทำออกมา ใช้มือเดียวไม่ได้นะครับอันนี้ใช้สองมือมันใหญ่นะครับอันนี้นะเคยทดสอบออกคลิปมาแล้วนะครับก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ บางคนก็ว่าจะเอาไปสะสมบางคนก็ว่าจะเอาไปใช้งานแต่ทีนี้มันหนักไงครับหนักแล้วก็ด้ามมันใหญ่นะครับ ใช้มือเดียวนี่จะ ยังไม่ค่อยไหวนะครับนะต้องสองมือนะครับฟันต้นไม้ใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นมีดแวงนะครับมีดแวงเหล็กแหนบนะครับอันนี้นะมีดแวงเหล็กแหนบสำหรับนะครับแต่ง กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ใบหญ้านะครับนะถากถางได้หมดครับเบาคมพลิ้วนะครับเบาคมพลิ้วนะ อันนี้ ไม่หนาเท่าไหร่ครับประมาณ 3-4 มิลนะเนี่ยใช้ดีมากใช้ในสวนเรียกสวนไร่นะ อันนี้ก็เป็นมีดขอกอไก่นะครับมีดหวดต่อด้ามได้นะครับนะ จะเอายาวขนาดไหนก็ได้อันนี้นะครับ ก็ขายมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก High Speed นะครับเหล็ก High Speed เนาะ เหล็ก High Speed นะครับเป็นทรงอีเน็บสวยงามนะครับอันนี้นะงามเลยนะฮะ คมนะฮะคมแข็ง นะครับใช้งานทั่วไปนะครับนะ อันนี้เป็นมีดวัวชนปักใต้นะครับนะ มีดวัวชนปักใต้นะครับอันนี้นะมีดหวดเนี่ยมีดหวดทางเหนือมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับ อันนี้ของทางใต้นะครับของทางใต้เขาทางใต้เขาเรียกว่ามีดวัวชน ไม่รู้มันยังไงมันชนอย่างเงี้ยเหรอเขาอย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่รู้นะครับผม ก็อันนี้เป็น อีโต้ไอ้ถึกนะครับไอ้ถึกจอมทนนะครับ อี แก้วหน้าม้านะครับนะฮะแก้วหน้าม้าด้ามบ้องนะครับอันนี้นะ อันนี้ว่าโอ้ใช้ซื้อไปเนี่ยใช้นู่นนะครับยัน ลูกยันหลานนะครับนะข้ามศตวรรษเลยแหละอันนี้นะครับเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับเหล็กทั้งดุ้นนะครับ เนี่ยครับสามารถจะต่อด้ามออกไปได้ครับอันนี้นะ อันนี้ชาวสวนนะครับเนี่ยมีดชาวสวนใช้เนี่ย
อันนี้นี่น่าจะปอกมะพร้าวเนาะ
ปอกมาได้หมดนะฮะตัดต้นไม้มันหนักมันหนักหนาหนักแล้วก็ทนทานนะครับอันนี้นะ ใช้ปอกมะพร้าวแห้งอะไรก็ดีเนาะเห็นเขาที่ว่าลงที่ทำกะทิอ่ะนะเขาใช้กัน ครับอันนี้ก็เป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บ10 นิ้วนะครับ มีดเหน็บ10 นิ้ว ใบหนานะครับ มีดเหน็บ10 นิ้วนะครับเนี่ยใช้เป็นมีดเดินป่าได้เลยครับอันนี้นะมีดเหน็บ10 นิ้วนี่ขายไปเยอะเหมือนกันเนาะนี่นะ มี10 นิ้ว12 นิ้วนะ10 นิ้ว12 นิ้ว ส่วนอันนี้เป็นมีดลาบนะครับมีดลาบนะครับ
มีดลาบเล็กครับ
มีดลาบเหล็กไฮคาร์บอนมีดลาบเหล็กไฮคาร์บอนอันนี้ก็ติดตลาดนะครับอันนี้นะติดตลาดนะครับ ทดสอบทุกอย่างนะครับเคยผ่านการทดสอบ เคยผ่านการทดสอบลงคลิปลงอะไรแนะนำไปแล้วนะครับ ไอ้เรื่องความทนทานความแข็งแรงความ บึกบึนนี่ว่าทนทานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผ่านมอก.มาตรฐานอุตสาหะแกะนะครับทุกเล่ม ซื้อไปแล้วรับประกันนะครับรับประกันครับใช้งานไม่ดีเสียหายชำรุดนะครับ เปลี่ยนได้คืนได้เคลมได้นะครับนะ ขี้เกียจฝนก็ส่งมาฝนได้นะครับไม่เป็นไรครับ รับไอ้อะไรอะ หลังการขายนะครับนะ service หลังการขายได้ทุกอย่างนะครับนะมันบ้างมันบิ่นมันอะไรนะครับ มาเคลมมาเปลี่ยนมาคืนได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ความทนทานก็ทนนะครับนะทนนะครับ นะครับทนทานใช้งานดีนะครับนะครับ ทนทานใช้งานดีนะ ก็ อย่างว่านะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่คนนะครับนะเหล็กนี่ 40% แค่นั้นแหละ สูตรชุบครับ การทำการตีการชุบนะครับ ครับ รับประกันคุณภาพนะครับ คุณภาพครับแก้วนะครับแก้วเกินขวดล้นขวด <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวนะ หลบๆหน่อยนะ
ครับ โอ้ ไหลเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวกลัวเสียโฉมอีก <laughs> โอเคไม่เป็นไร นี่ครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับ เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะครับ สูตรเดียวกัน สูตรชุบเดียวกันนะครับนะไม่ต้องกลัว นะครับ แต่ว่าอย่าไปลองก็แล้วกันนะอย่าไปลองก็แล้วกัน ครับผมลองให้ดูแล้วครับมันมีเทคนิคนะครับนะไม่ใช่ว่าฝนไปคมๆแล้วก็อย่าเอาไปฟันเหล็กฟันอะไรนะครับนะ ความแข็งความคมเนี่ยมันซ่อนอยู่ในมีดนะครับนะมีทั้งแข็งทั้งคมนะครับนะครับ แล้วแต่เราจะงัด แบบ งัดไอ้ ส่วนไหนมันขึ้นมาใช้นะครับนะ ก็เอาไปใช้ทั่วไปนะครับนะเอาไปใช้ทั่วไปได้ดีครับผม ก็ไม่ต้องเอาไปอย่างเงี้ยครับมีดนะ ธรรมชาติเราก็ใช้ฟันไม้นะครับ ฟันไม้ ซอย หั่นเนื้อซอยผักนะครับนะ ไม่มีปัญหานะครับนะได้หมด ได้หมดครับ ก็ อันนี้ก็มีดเหน็บนะ ครับผม ก็อย่างว่านะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับนะ ก็เล่มละ อันนี้จะขายนะครับจะขายนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับราคาเท่ากันหมดนะครับ600 บาทนะครับ600 บาททุกรุ่นนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับมันหนักนะ อันนี้ขาย1,000นะครับ อันนี้ขาย1,000มีอยู่ปลายบัวนี่เหมือนกันนะครับ ปลายบัวนี่ผมขาย800นะเนาะ800นะครับ แต่ว่าเป็นมีดพวกนี้ครับ ก็อยากได้รุ่นไหนนะครับก็สั่งมานะครับนะอยากได้รุ่นไหนแคปรูปมาได้นะครับนะ มันจะมี อันเนี้ยมันหนักค่าส่งมันแพงนะครับ 1,000 บาทนะครับพวกนี้600 บาทหมดอันนี้500นะครับ500 บาทนะนี่500นะ ขายเนี่ย500 บาทนะครับอันนี้500 บาทนะครับ มีด high speed เอ้ยนี่อันนี้มีมีดอะไรนะ high carbon เนาะ high carbon 500 high speed 500เหมือนกันนะ อันนี้ก็เท่าไหร่ดิ นี่ก็500นะครับเป็นมีดแวงนะครับมีดแวง500 บาทครับ
ขายราคาเดิมครับ
ไอ้นี่ก็ราคาเดิมนั่นแหละเนี่ย600 บาทครับมันหนักนะเพราะนี่เป็นกิโลนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าอันนี้มันทำยากหน่อยอันนี้นะถ้าใส่ฝักนี่นะครับใส่ฝักใส่อะไรนี่ก็ตกอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ 1,600 1,800นั่นแหละ
อันนี้เห็นน่าจะมีอยู่3เล่มใช่ไหมเนี่ย
ครับผมก็ไอ้นี้ก็แหนบรถไฟนะครับแหนบรถไฟครับ
อันนี้น่าใช้มากเลยเนี่ย
ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นดาบนะครับดาบของพี่หานนะครับทำเสร็จละอันนี้แกจะเอาไปเมืองจีนนะครับนะสองเล่มนี่เป็นดาบตาเต่าของพ่อทันนะครับ อันนี้แกซื้อแล้วครับนะแกซื้อแล้วเนี่ย ดาบตาเต่านะครับเนี่ยอันนี้ทรงเขาเรียกว่าทรง ทรงหัวปลาหลดนะครับนะหัวปลาหลด อันนี้พิเศษนะครับอันนี้เป็นดาบย่างคาเนาะดาบย่างคานะครับ มีอยู่3เล่มเหลืออยู่ที่บ้านเล่มหนึ่งนะ
เก็บไว้บ้านเล่มนึง
ไม่รู้ว่าใครซื้อก็จะขายแต่ว่ามันหายากละ ดาบย่างคานะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นดาบ24 นิ้วนะ24 นิ้วของช่างแกะนะครับอันนี้ฝีมือตอกยันของสลาเอนะครับนะ ฝีมือตอกยันของสลาเอนะครับอันนี้เป็นฝีมือเขียนยันของ ช่างแกะ ครับนะนี่นะ เขียนยันของช่างแกะเห็นชัดไหมนะ <laughs> เทียบกันเทียบรัศมี <laughs> เทียบรัศมีครับผม นะครับก็ อยากได้ก็สั่งมานะครับดาบพ่อทันผมมีอยู่หลายเล่มอยู่นะครับนะมีอยู่หลายเล่มอยู่ก็เอาไปใส่ฝักใส่อะไรมานะครับอันนี้ไปเมืองจีนนะครับ2เล่มนี้ไปไชน่านะครับ อีก6เล่มนั้นจะไปอเมริกานะครับนะ ของพี่อัดนะครับกำลังจะเสร็จแล้วครับนะเสร็จมาบ้างแล้วนะแต่ว่ายังไม่ครบ6เล่มนะครับ อันนั้นอเมริกา <laughs> ครับผมอันนี้ เมืองจีนนะครับล้วนแต่มหาอำนาจทั้งนั้นนะครับที่ซื้อไปนะครับดาบนะครับ พวกจรวดพวกไอ้ missile อะไรเนี่ยเขาไม่เล่นกันแล้วเขาเล่นดาบแล้วสมัยนี้นะครับนะ วันนี้ก็ช่างแกะก็ไปก่อนนะอันนั้นเสียมเหล็กแหนบนะครับนะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับนะ ราคาไม่กี่บาทนะครับนะ ครับผมก็ซื้อไปใช้ได้เป็นเหล็กแหนบครับคนเฒ่าคนแก่เขาทำมาวันนี้ผมอำลาก่อนนะครับนะสนใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่างแกะนะครับเบอร์ไลน์ช่างแกะก็ 0863780810 นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 0899547220 นะครับนะโทรมาได้ครับ ก่อนเที่ยงคืนนะครับ <laughs> ก่อนเที่ยงคืนเนี่ยโทรมาได้ตลอดนะครับนะสวัสดีครับ